เฮ้ยนี่มันเดกูนี่หว่าเฮ้ย The My Hero Academia โอ้โหตัวนี้โคตรชอบเลยเนี่ยอุ้ยเดวราสุ่มแล้วโอ้สุ่มไป3ทีแล้วอย่าเพชรอย่าหมดนะเว้ย อุ้ยเฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะเนี่ยโอเคโอเคอุ้ยได้เพชรได้เพชรอุ้ยได้กลับมาแล้วได้กลับมาแล้วโอเคโอเคอุ้ยยังไม่ได้เดกูเลยอุ้ยขอเดกูหน่อยเถอะนะอุ้ยได้กุญแจเว้ยโอ้โหอุ้ยได้เดกูได้แล้วโอ้โห อุ้ยกว่าจะได้ โอ้โหเพชรเกลือไปไหนตายเนี่ยเฮ้ยได้แล้วโอ้โห ได้อะไรได้อะไรโอ้โห เพชรหมดเฮ้ย
อย่าลืมต่อยไลค์ต่อย Subscribe ให้ช่องเยเซเลย
อย่าลืมต่อยไลค์ต่อย subscribe ให้ช่องเยเซเลย ไหนก็แลกหัวได้นะคมๆนะเฮ้ยไม่ใช่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมอีกแล้วนะครับ YeaSayRuai นะครับรายการที่โคตรกวนส้นตีนที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวแพ็กเกจของไอ้นี่นะครับของ Pixel Gun นะครับซึ่งเป็นปืน The My Hero Academia เอ้ยไม่ใช่เอ้ยปืนอะไรนะปืน Pixel Gun นะครับที่มีรูปร่างคล้ายอัตลักษณ์ใน My Hero Academia นั่นเองนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับก็นี่ครับเราก็จะมารีวิวทางด้านของโทโดโรกิก่อนนะครับโอเคนะครับโอ้ซึ่งมี2ปืนเลยทีเดียวนะครับ2อัตลักษณ์เลยนะครับมีอัตลักษณ์ของบาคุโกแล้วก็โทโดโรกิอันนี้โทโดโรกิเขาจะแบบว่าเป็นทำการผสมผสานไฟและน้ำแข็งนะครับก็ยิงแล้วก็จะติดไฟนั่นเองนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะครับโอเคนะครับ <laughs> นะครับซึ่งมันก็รูปร่างเท่ใช้ได้นะครับนี่เป็น sniper นะโอ้โหระดับเทพเลยทีเดียวนะครับ mythical นะครับไม่รู้ถูกป่ะนะ mythical นะเงี้ย นะครับ double quick นะครับ นะครับนี่ก็ใช้ได้นะโอเคนะครับรูปร่างก็คือแบบว่าถอดแบบมาจากโทโดโรกิเลยทีเดียวนะครับอันนี้บาคุโกนะครับอันนี้คือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเลยนะครับรูปร่างนี่คือแบบว่าใช่เลยทีเดียวนะครับเป็นรูประเบิดแบบนี้นะครับโอเคนะครับก็คือแบบว่าระดับเทพเหมือนกันนะฮะ magical นะ magical นะครับ <laughs> นะครับก็จะยิงทางด้านระเบิดออกมาได้นะครับนี่ครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการเล่นนะครับโอเคนะครับเราจะมาเล่นเหมือนเล่น snipe นะครับคมๆนะครับโอเคนะครับเฮ้ยจุ๊บไปปุ๊บหาเหยื่อกันหาเหยื่อกันปุ๊บเจอแล้ว นี่โอ้โห ติดไฟด้วยโอ้ยโคตรเท่โอ้โหนะครับเอาแมวเฮ้ยยายแก่เทอร์โบโหรัดเฉยๆเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เลยเนี่ยนะครับยายแก่เทอร์โบนี่มันชอบรัดผมจริงๆนะครับเฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ติดไฟติดไฟนะครับเออนะครับมันก็ผมลืมบอกนะครับพอมันติดไฟมันก็สามารถตายได้เองด้วยนะครับทุกคนครับคือมันโดนไฟเผาเลยแหละนี่นะครับโชว์ความแม่นนะครับดูเวลาลองพลังแล้วล่ะโอเคหาเหยื่อต่อเจอเซรามูนอีกแล้วโอ้โหเซรามูนเซรามูนเซรามูนเจอยายแก่เทอร์โบนี่
<laughs>
นี่ครับโดนไฟเผานะครับทุกคนนี่โหอย่างที่ผมบอกได้เลยนะครับโอเคครับโคตรมันเลยอ่ะโอ้โหนะครับและอย่างเท่ skin เดกูนะครับ นะครับ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกเป็นแค่เซรามูนแกสู้ไปอีกรอบไม่ได้ โอ้โหโดนลูกซองอัตลักษณ์หรือจะสู้ลูกซองคมๆ <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับโอ้โหฉันเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอ๋อโดนเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนเราเก็บหมดเลยนะครับโอ้มีผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะโอ้โหแหลกนิดนึง ไม่โดนโอ้ยโอ้โหแล้วมาเกิดตรงสปามัน โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้ยลุงใจเย็นลุงไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอัตลักษณ์บาคุโก โอ้แต่ผมก็ฆ่ามันทันนะเนี่ยนะครับอัตลักษณ์บาคุโกก็แรงอยู่นะเนี่ย นะครับโอ้ยนี่จะเป็นซูมทำบ้าเร็วมะเนี่ย โอเคได้เวลาแล้วเอ้ยหลบหลบหลบดิจิตอลดิจิตอลว้าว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 อาจ้าโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ย revenge revenge ล้างแค้นล้างแค้น revenge ล้างแค้นไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยโมโหแล้ว <laughs> บาคุโกมาแล้วเฮ้ยไบโพล่าไบโพล่าโอ้โห โอ้ยเอาอย่างนี้ไหมถ้าผมใช้แบบว่าเสียงโทโดโรเอ้ยถ้าผมใช้ปืนโทโดโรกิผมจะเสียงโหล สวัสดีครับ เท่ดีเลยครับสวัสดีครับโอ้ผมโดนเอ้ยยิงไม่โดน ถ้ายิงตีนมันได้ก็ติดไฟแล้วเนี่ยนะครับโอ้สวัสดีครับผมโทโดโรกินะครับ นะครับ บ้าเลยบ้าเลยบ้าแล้วอุ้ยกระสุนเฮ้ยกระสุนไม่มันติดตามได้เฮ้ยกระสุนโคตรเท่เลยนะครับโอ้โหบิงเหมือนหิ่งห้อยเลยนะครับ ตามติดตูดศัตรูแล้วยิงชิวๆยิงชิวๆนี่เรียบร้อยเฮ้ยโคตรโกงเลยปืนบาคุโกโคตรโกงเลยโกงกับโทโดโรกิอีกนะโทโดโรกิมันจะแบบว่าติดไฟนะครับถ้าเล็งตรงหัวก็คือแบบโหดเหมือนกันนะครับต้องเล่นดีๆหน่อยนะโทโดโรกินะแต่ว่าผมไม่ค่อยเก่ง snipe ด้วยสิโอเคเฮ้ยไม่ ต้องใช้ตัวโมโหร้าย เฮ้ยมาติคิวโอ้โหโคตรตึงอ่ะเฮ้ยพอผมเล่นบาคุโกแล้วโคตรตึงเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหมัน <laughs> โดนต้นไม้จะเล็งหัวมัน นะครับโดนมาเลยโอ้โหโดนมันเล็งหัวกลับเล็งหัวกลับนี่ฉันยิงแบบไม่ซูมมันไงล่ะโอ้โหนี่ครับฝีมือจากชิคเก้นกันนะ นี่โดนหัวแบบระยะประชิด นะครับเฮ้ยเพื่อนเราได้หุ่นยนต์แล้วเฮ้ยเพื่อนเราได้หุ่นยนต์ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหหุ่นยนต์ยิงปืนกลหนักด้วยเอ้ยรบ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 ฮะนี่พวกแกตุยตุยหมดตุยหมดตุยตุย โอ้โห โอ้โหโดนมันฆ่าโอ้โหโดนมันเอาสัตว์เลี้ยงฆ่าเฉยเลยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยโคตรเนียนโอเคเว้ยเพื่อนเราโดนไฟเผาเนี่ยเอาเหมือนยนต์เหมือนเรายิงแต่เพื่อนเลยจะไม่ได้ตั้งใจด้วย โอเคโอเคไปบาคุโกบาคุโกนี่ครับโทโดโรกินะครับเฮ้ยยาไก่โอ้โหไม่โดนนะโอเคครับมันก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะในการเล่น sniper นะครับทุกคนนะโอเคโอเคโอเคอุ้ยอุ้ยมันใช้ปืนไฟไอ้ลุงใจเย็นลุงแต่ผมไม่เย็นแล้วผมทั้งเย็นทั้งร้อนเลยตอนนี้ นะครับอ๋อเรียบร้อยยายแก่เทอร์โบเก็บเรียบนะครับ นะครับโอ้ยลืมไปว่ามันมี skin ยายแก่ไอ้นี่ด้วยนะครับโอคารุนด้วยนะครับแต่ว่ามันหมดอีเวนต์ไปแล้วนะครับ เสียดายมากเลยอ่ะเฮ้ยโอเคนะครับโอ้เรียบร้อยแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะมีอีเวนต์ใหม่ก็ได้อ่ะเฮ้ยโอ้17 kill เลยอ่ะโคตรตึงอ่ะโอ้โห
มาครั้งนี้ผมจะเล่นแต่ว่าปืนบาคุโกเลยนะครับทุกคนแบบว่าผมจะไม่เล่นปืนไหนแล้วนะครับโอ้โหอัตลักษณ์บาคุโกนี่จะขอเล่นทั้งวันเลยนะเฮ้ยครั้งนี้โอ้โหเฮ้ยนี่ โคตรมันโอ้โหวิวแล้วดูดิโอ้โหโคตรโกงอะครับมันวางกับเฮ้ยกำลังจะบอกโคตรโกงเลยนะครับคือมันสามารถวางกับดักได้เลยนะครับทุกคนคือมันจะเป็นลูกบอลติดพื้นนะฮะแล้วก็แล้วศัตรูพอศัตรูเดินมานะครับแล้วมันไม่เห็นมันก็ตายนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนะครับแต่ผมว่าไอ้แบบหิ่งห้อยโกงกว่านะเอาเฮ้ยเมื่อกี้เราตายได้ไงวะเนี่ย นะครับสงสัยเดินเบียดกันโอเคเรียบร้อยโดนหัวโดนหัวโดนหัวระเบิดระเบิดระเบิดคาแอ่งน้ำไม่ดีนะครับระเบิดคาโอเอซิสเลยนะครับอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเว้ยต้องกันเลยอ่ะอุ้ยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรามีอัตลักษณ์สุดโหดอยู่ <laughs> โอ้โห โอ้ยอยู่ๆตายเฉย เฮ้ยกำลังโม้เลยแกเอ้ยจะระเบิดตูดแกเอ้ยไปไหนโอ้ยนี่โอ้ไม่ทันไม่ทันเรียบร้อยนี่ไก่ละไปไก่ละไป โอ้ยยายแก่ตะโบโอ้ยยายแก่ตะโบยายแก่ตะโบไล่ปลาลูกป๋องแปงใหญ่แล้ว โอ้ยโอ้โหนี่เราห่างกับมันแบบว่าแค่ไม่กี่มิตรไม่กี่อะไรไม่กี่คะแนนเองไม่กี่มิลลิเมตรเองโอ้โหเหมือนห่างกันแค่นิดเดียวอ่ะโอ้โหโอ้ยนี่เพื่อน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 โอ้ยตัวนี้อีกแล้วนี่ครับผมต้องรอจังหวะดีๆแล้วล่ะไปแต่ทางเดิมๆแล้วก็จะตายแบบเดิมๆมาสินะครับโอ้ยนี่ยายแก่เทอร์โบของเพื่อนนะโอเคโอเคโอเคโอ้ยนี่เจอแล้วไม่ได้ไม่ได้ครับทางนี้ไม่ได้รู้สึกแต่ต้องยิงไว้ก่อนมาแล้วไหนก็มาแล้วเฮ้ย ตายไม่ดีตายไม่ดีโอ้โหเอามันไม่ได้ตายเพราะผมนี่หว่าโอเคเฮ้ยผมต้องหาจังหวะให้ได้เฮ้ยจะต้องหาจังหวะให้ได้ฮีโร่ต้องพลิกแพลงสถานการณ์นี่เฮ้ยจากเลวร้ายเป็นเลวร้ายขั้นสุดเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยพลิกวิบัติได้เป็นชิบหายเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหแล้วกูจะพูดทำไมวะเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงแล้วโอ้โหเพื่อนเพื่อนไม่ได้แล้วคะแนนเท่ากันแล้วเฮ้ยย่านี่แหละคือวันฟอลยังไงล่ะ เฮ้ยย่าโอ้บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วเบียวแล้วกูเบียวแล้วเฮ้ยย่าโอ้โหฆ่าได้สองตัวก็ตึงนะครับเห็นไหมเห็นไหมฮีโร่จริงๆเลยเฮ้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 ยอย่างนั้นก็ฆ่าได้เว้ย ทีมแกแพ้แล้ว นะครับน่าจะมีคนแบกด้วยแหละผมก็เลยรอดด้วยนะแต่ว่าเฮ้ยถ้าไม่มีเราเขาก็ทีมเราก็แพ้มานานแล้วเนี่ยนะครับถ้าผมไม่เก็บ2ตัวนั้นน่ะโอ้โหก็ตึงอ่ะ10 ตัวโอ้โหก็เยอะอยู่แน่ มา
มาแล้วลูกจ้า Pixel Gun ดีหนูอยากได้ โอเคนะครับโอเคเราจะมาเล่นในแบบของโกโกวานะเอาแล้วโกโกวาอยู่ไหนมาเนี่ยอ๋อนี่มัน Toy Story นี่หว่าเฮ้ยนะครับคือการทำให้ best match นะครับทุกคนโอ้โหเฮ้ยคิดได้ไงมันเนี่ยเอ้ยมันเป็นซาตานเลยนะครับโอ้โหมันก็ตายแล้วตายแล้วนะครับเฮ้ยร่างซาตานมันตายแล้วเหลือร่างมนุษย์เอ้ยโอ้โห
โอ้อันนี้คืออัตลักษณ์ของฉันยังไงล่ะโอ้โดโดโรกิโอ้คุณกินอยากแพ้จังเลยครับแพ้เฮ้ยชนะมา2ตาแล้วอ่ะโอ้โหโอ้โฟราวาฟอริสลาวาโอ้ my god โอ้ นะครับไอ้กระดูกล้างแค้นนะครับผีหลอกวิญญาณหลอนมาล้างแค้นผมแล้วอ่ะเฮ้ยนะครับเฮ้ยระวังระวังระวังเดี๋ยวไฟฟ้าช็อตนะครับต้อง parkour อีเวนต์ parkour man โอเคโอเคโอเคเฮ้ยยายแก่เทอร์โบค่อยๆมานะระวังไฟช็อตเมียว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 โอเค นะครับพอเล่นเองพากเองนะครับคนดูงงหมดแล้วนะครับเฮ้ย แต่จะละจะมาจ้า โอเคล้างแค้น เฮ้ยนี่แกคิดว่าจะไม่เห็นแกหรือไงเนี่ยโอเคอยากแพ้จังเลยอ่ะเอ้ยอยากแพ้ นี่โดนจากระยะไกลนี่นะครับนี่มันคือ sniper ยังไงล่ะซอมบี้อุ้ยราชาซอมบี้ว่ะโอ้ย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 ที่แกจะล้างแกจะไปถึงไหนอันเนี้ย โดนหัวเน้นๆโดนหัวเน้นๆโดนหัวเน้นๆโอ้ยโอ้ยอัศวินใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ โอ้โหนะครับโอ้โหโดนเล่นเลยอัศวินเขียวนะครับ
ผมจะต้องฝึก sniper อีกเยอะเลยนะครับทุกคนเอาเอ้ยซอมบี้เฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าจะลุยไอ้แกหนีจะได้ไงเนี่ยเฮ้ยนี่อุ้ยเอาไปกินเนี่ยโอ้โหไม่โดนนี่เพื่อนแล้วแกลาจะทำไมเนี่ยเอาเรานี่แหละจะลาเพื่อนลืมไปเอออัศวิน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 โอ้โหแกหลบตรงระเบียงอย่างนั้นเลยเหรอนี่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 หลบตรงหน้าต่างไม่รอดจะหรอกนะนี่ โอ้ไม่เป็นไรเอาคะแนนเรานำมันอยู่แล้วชนะอยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยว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 เวแล้วเวแล้วเวแล้วนะครับ โอ้แล้วผมยังฝึกมาไม่ตึงด้วยดิเอ้ยนะครับแต่ผมแบบว่าอะไรเล่นพอกลางๆพอได้อ่ะนะครับไม่เซราบูน เป็นไงล่ะโอ้นี่แหละฮีโร่ตัวจริง โดนเลยโดนปืนกลเลยนะครับโอ้เราอยู่ตรงเลโก้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบเลโก้เจ็บโอ้โหนะครับมันมีทางเดินตรงนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่บอกเฮ้ย เห็นแล้วนี่ตายตายนะครับว่าอยู่ตรงนี้แต่ก็ตายแบบเดิมเต้นี่นะครับไม่โดนไม่โดน นะครับโอ้นะครับโคตรมันเลยเอ้ยโอ้ จะว่าแต่มันจะก็ตายเหมือนกันที่ว่าออกเกม นะครับเพื่อนเราออกเกมแล้วบอกว่าเนี่ยโอ้ my god เฮ้ยอย่าเพิ่งออกดิเว้ยโอ้ ข้าวออกเกมนะครับไรส์ออกเกมแล้วนี่ครับโอ้นะครับยิงยิงโอ้หมาหมูนี่ว่านะครับโอ้พลังฮีโร่จะสู้พลังหมาหมู เฮ้ยโอ้ยอย่าโดนไฟฟ้าช็อตแต่ว่าเจ็บนะเอ้ยระวังระวังโอเคโอเคโอเคนะครับรอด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 โอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยผีหลอกวิญญาณหลอนไอ้ตายเดี๋ยวเป็นสิทธิ์เลยเอาเรายิงตัวไหนโดนมาเนี่ยนี่เรียบร้อย
เฮ้ยไม่ไหวแล้วด้วยเฮ้ยมาเราบอกกูโกเฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรทุกคนเฮ้ยถึงเราจะห่างเอ้ยแม้คะแนนเราใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงนะครับผมจะต้องพุ่งไปนะครับผมก็เลยจะชาร์จพลังเนี่ยครับใส่มันนะครับโอเคเฮ้ยจ้าลูกบอลมหาปลัยลูกเพลิงลูกเพลิงได้โอเคนะครับลูกระเบิดลูกระเบิดลูกระเบิดโดนไหมโดนไหมโดนไปดิโดนไปดิไอ้ผีหลอกมันจะอ๋อ
Reload จ้าจังวะเฮ้ยเร็วๆเอออย่าแก่ตะโบเออโดนอย่าแก่ตะโบก็ไม่ดีนะครับเฮ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่เฮ้ยยังทันอยู่เฮ้ยผมจะแพ้ไปไหมเนี่ยนะครับเฮ้ยโอ้โห ไม่ เฮ้ยไม่ เออ ไม่โอ้ไม่เลยจะไม่อยากแพ้เลยอ่ะโอ้โหอุตส่าห์ชนะทั้งสองตาแล้วนะครับผมขอสรุปสั้นๆนะครับคือปืนโทโดโรกิเขาเป็นปืน
นะครับ
sniper นะครับเราควรซุ่มยิงดีกว่านะครับทุกคนถ้าเราไปแบบนี้นะครับเรามีแต่ตุยตุยตุยอย่างเดียวนะครับนะครับคือผมเป็นสายลุยไงผมก็เลยชอบลุยมากไปหน่อยนะครับส่วนบาคุโกะนี่เราจะลุยแบบระเบิดระเบ้อไปเลยก็ได้นะครับ